คิดถึงกันไหม โอ้ยคิดถึงอย่างนี้ไม่คิดถึงจริงหรอกถ้าคิดถึงจริงต้องเสียงดังกว่านี้
ขอบคุณครับไม่ขอบคุณครับ ก็ไม่คือก็ไปอยู่ประมาณเกือบเดือนนะแต่ก็รู้สึกคิดถึงพี่มี่มากครับคิดถึงวงการคิดถึงทุกคน
กินน้ำพริกเหรอ
เป็นเกือบเดือนแล้วที่ไม่ได้เจอกันเนาะครับก็หลังจากนี้ก็น่าจะได้เจอกันบ่อยขึ้นนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องกลับมากินอาหารเหมือนเดิมแล้วล่ะ
ก็อยู่โน่นก็กินเหมือนกันเลยพี่
นี่เดี๋ยวพี่หญิงพาไปตีน้อย
ครับ อะไรนะ อะไรกัน อ๋อ ครับไม่ได้ครับ
นี่
ขอบคุณครับ
ก็เป็นบรรยากาศคุยกันไปนะครับถือว่าเป็น meeting ครั้งแรกๆที่หลังจากที่น้องกลับจากยุโรป
ขอบคุณครับ
นะครับผม
ก็ดีใจนะครับวันนี้ผมไม่นึกว่าแม่จะมาเยอะขนาดนี้ครับดีใจมากนะครับ
ครับผม
ครับ ตื้นตันใจครับ
แม่แพ้บอกว่าช่วงนี้มาลัยที่ใส่มือนะใครอยากจะใส่มือน้องใส่ได้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับเรียนเชิญครับมาลัยที่ข้อมือนะได้เลยครับทยอยเลยครับ ขอทางบอกข้างหลังได้นะครับถ้าเกิดเราเดินมาข้างหลังก็บอกว่าขอทางหน่อยจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ไปตรงโน้นเลย ตรงนี้ ยังไม่ได้เจอมา6 เดือนแล้ว
ไม่ได้เจอกี่เดือนแล้วนะ
6 เดือนค่ะ
ผมแม่ไม่ได้เจอมา6 เดือนแม่อยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
อยู่สมุทรสาคร
ครับผม
เขาก็จำได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อ๋อ จำไม่ได้หรอกผมหายไปนานครับ
เขาบอกว่าจำได้ไหมจำเขาได้ไหมอยู่สมุทรสาคร
หลงทางไปนานไม่รู้ไปไหนไม่รู้ คนอื่นเขาอยู่ที่เขาไม่เคยไปไหนนี่หลงทางไปไหนไม่รู้
ไม่เคยเลย นี่ ไม่เคยเลยเดี๋ยว ไม่เคยเลยนะ
ทีคนที่อยู่กับเราเนี่ย
นะ
ไม่ค่อยไปจำเขาแล้วนะแต่คนที่หายไปเมื่อไหร่เนี่ยเขาจำแม่นกันเลยพ่อหนุ่มคนนี้ เพราะฉะนั้นแล้วบอกเลยนะครับทุกคนที่อยู่ตรงนี้ห้ามหายไปไหนเลยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีนะที่ได้กลับมาน่ะ
แต่ละปีแต่ละปีก็มีความรู้สึกแบบดีใจทุกครั้งนะครับเนาะก็ถือว่า แม่ก็ยังเท่าเดิมนะครับนะ
ก็นี่แหละถึงบอกว่า
ดีใจ
ไม่ว่า จะบงขนาดไหน
ครับ ไม่ใช่
ไม่ว่าแม่เขาจะไปทางไหนหรือว่า
แต่ก็ไม่อ้วนนะ
มีติดภารกิจอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่ก็ไม่อ้วนนะ
สุดท้าย หัวใจก็ต้องกลับมาหาน้องเหมือนเดิม
ก็ไม่อ้วนนะ
ขอบคุณมากเลยครับก็มีแต่ไปแต่ก็ยังว่าเนาะคนเรา
ไม่ได้ไปไหน
เป๋ไปเป๋มาบ้างครับแต่สุดท้ายกันนะ
ไปทำไม
ดูเลยใช้คำว่าเป๋ไปเป๋มาด้วย
อาจจะเล่นนะอาจจะเล่นครับแต่ครับผมรู้ว่าทุกคนรักและสวยนะครับนะ
รับอะไรด้วยค่ะ
ครับผม เดี๋ยวช่วงนี้ครับเดี๋ยวผมจะร้องเพลงช้าๆให้ฟัง
แม่ เรโนมันว่าหนูเป๋ไปเป๋
ไปเรื่อยๆกันก่อนช่วงนี้
คนไหนอยากฟังเพลงอะไรขอเข้ามานะครับแต่ถ้าร้องได้ก็ร้องให้ฟังครับ
มา